โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เก่งจังวะ เอา พอสิมารุดมือเนาะ เอาโซ่โซ่โซ่ป้าต้องมีน้องไอ้โหลดมัน คือคือโอ้ยมาทัน โซ่ ตอนนี้เรากำลังปิ้งปลานะท่านผู้ชม ทานก็ของเรา นะ สบายดีทุกคน สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเนาะในมื้อนี้ก็อยู่กับน้องสุขสาวลาวใต้คือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นาอีกแล้วพี่น้อง อันหลังจากที่ไปหลินบุญบรรทัดแล้วก็สิมาหาเลาะอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทุ่งเด้อพี่น้องเอออยู่โคก ตอนนี้สาวสุขสิมากินปลา เขาเจ้าชวนมากินปลาเนาะพี่น้องเนาะอยู่โคก แต่ว่าตอนนี้เขากำลังลงหนอง มากับบ่าวค่ะ โอ้ย เอา นอนแล้วทางนี้เปิดคลิปทั้งหลังรับนะมาฮะ สบายดี สบายดี
โอ้โทษโทษโทษสวัสดีพี่น้องเดีย
อัน บรรยากาศตอนนี้จักโมง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดละ
สิบเอ็ดโมงเลยคือไหวเนาะ
มาตอนสิบโมง
เออเขาออกมาตอนสิบโมงเขาขี่รถมาเพื่อสิฮอดก็ไกลเติบเนาะทุกคนเนาะมาฮอดแล้วเขาเจ้าลงหนองแล้ว อุ้ยทำไมขาวจัง <laughs> อยู่นู่นไง เบา ว้าว <laughs> ไปเดี๋ยวสาวสุขสิพาไปเบิ่งเพิ่นเอาปลาอยู่หนองเนาะ ไปเลย เอ้า <laughs> อุ้ยโหลดอันนี้โอ้โกหมักพริกแล้ว
มาสีเขียวเนี่ยก็โหว่าปอกเลย
หมากพริก
ตาตาก็สีเขียวงาม
อิหยังเกาะ มื้อนี้เตรียมอันนั้นมาเนาะ ในถุงเฮาก็มีขนมและก็น้ำเป๊ปซี่ เตรียมใส่ถุงมา และเขาก็ชวนมากินปลานะ สวัสดีครับ เนี่ยปลูกอันนี้ <laughs> นี่พี่น้องเดี๋ยวเราสิให้เบิ่ง แล้วต่อน้ำมา ป้าเป็นตะม่วนอะดีเฮาสิเฮาอยากลงอาบน้ำพี่น้องเนี่ย มากินปลาบ่ลงหนองจั่งใดมันสิฮอดเนาะ
เออตัวนั้นหรือเปล่า
ก็เจ้าใส่หม้องพี่น้อง
โอ้พี่อย่างเนาะพี่ร้อยนำได้ป่ะเนี่ย
ผิงไฟ อุ๊ย ปะปะ
เด้ตัวรางนี่เด้
น้ำอีกเนาะ
คือว่ามาสาย
ว่าคือลงไป
ยังมาไวอยู่แต่ก็ยังมาสายอยู่
เอา บอกจังไดวะ
เอ้า คือเราคือเราสายดิ แต่คือแต่ก็คือเราไวอีกแล้ว
คือภาษาอะไรแท้ๆก็แท้ๆก็สากูที่คิดอีก
แต่ก็ยังมามาสายอยู่ดี
ใส่กุ้งพร้อม
เลิกว่า
นี่เนี่ยใส่กุ้งพี่น้อง
มาถึงเมื่อไหร่เจ้า
ปลา
โอ้ย
<laughs> อืม
เดี๋ยว
กูขึ้นหมอเหมือนกัน
เออ
กันคือกัน
ไปเนาะบ้านนี้
ป้าน้องเป็นแต่เย็นอันดีเนาะพี่น้อง
ป่าบ่ต้องลงป่าเลยตอนนี้
ลงกับปลาก่อนเด้อจังได๋บ่ได้ลง
โอ้โลกมุด
งูจะมาแสไปเลย
ตัวไหนน่ะ
เออเชื่อเลยเออ
อิหยังก็
คุณ โอ้ โอ้ย
ก็เมียดิ
เบิ่งเด้อสิได้บ่เด้อว่าควันระวังถามว่าควันบ่ได้พ่อโตข่อย แก่เสือลงเลย
โอ้ปลาส
วานอ้วนป้ามันเต้นมันยังเราเห็นมันก็ได้
ปลาสิแปลงร่างบ่
เต้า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  เศร้า
ดูผู้ชายพันดี
เตรียมแล้ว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 เฮ้ยลงแล้ว
เสมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมเตียงตาเตืองใจ <laughs>
เพลงนี้ให้เขากัน
เอาแล้วเอาแล้วจะว่าดิ จะว่าดิ
ลงไปอาบน้ำ ลงไปอาบน้ำ
นี่
เอา
ได้ปลาได้จักโตละ
นี่ปลาอะไรสักตัว เท่าไหร่ก่อนนะเนี่ย นี่ ปลาอันนี้แหละคือตอนถ้าไปกินอยู่หน้าบ้าน
มันบ่ถือหม้อมันสิไปไส
โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อุ้ยปลาใหญ่นะพี่น้อง
มาอาจารย์
เมื่อมาดิพ่อแหละ
โอ้ได้คอนเทนต์ละเอาดีเลยดีเลย
เรียบร้อยได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
โอ้พี่น้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เกินเลเวล
อันนี้ยังเราปลาใหญ่
เตะดิลงไปยังไอ้ลงไปยัง
ปฏิบัติรุดบัวลูกอุ้ยอุ้ย
อึ๊บ อึ๊บเอ็ดตีมาเลยลงไปตาม
ตีแล้วตีแล้วจะว่าดิจะตีก็ปลาแล้ว
นี่ ลิ้นเท่งไงหรอ
อย่าบอกนะว่าพี่
เอามีอะไรมาช่วย
หน้าตาจริงจัง
สีเงี้ยใส่มันก็ใส่เนาะใส่เรื่อยเลยบอก ฮะเออหาเนี่ยมาใส่โลด
ใส่ซาบาบาน
เต้นเอาเต้นเอา
ไปยังคือบหวานจริงจัง
อ้วนอ้วนตกปลาเลยตกปลาอ้วนแล้วไม่กินไปมาเลย
งงงงง เหมือนนั่นลง
เอาท่านไหนดีดาวบ้างนะ
เขาอะไรป่าเขาอะไรป่า
เฮ้ยอยู่ไหน
อ้าวป้ามันโหลด
มามาพวงน้ำกันเมื่อไรน้ำกัน เนี่ยสองทางวานไปพร้อมกระโดดคูกระโดด
ยังโคตรปลาอยู่ทางไหน
ได้ป่ะได้ป่ะ
อื้อหือตอนนี้ลงน้องไปหลายคนเนี่ย
ต้อง พูดต้องพูดต้องพูด อุ้ย
รู้สึกว่าปลาสิตื่นเต้นแฮง
กบกบ
โอ้ย
กบกบกินนี่จับ
ว่าน้องเต้นเขาว่างค่ะ
<laughs>
แหกันอยู่ที่นี่
เออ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 
เอาไปครับ
เอา
คือไรแต่วะ
อุ้ย
ป้าอยู่เทิงกูยังเทิงกูเทิงยัง
ไปไปขึ้นนั่งขึ้นนั่งไปนั่ง
หมุนเลยหมุนเลย
<laughs>
เดี๋ยวเอามาเอามาถาม
เอาใหม่เอาใหม่ปลาไปเพื่อเพื่อสิได้เอามา
มันโดดตามยีโตแล้วเกีย
อาบีที่จะไปไหน
หมูอยู่ไหนเนี่ยหมูเนี่ย
อืม
อาบี
เอาเอาอย่าพูด
โอ้ยโอ้ย
คืนคืนคืน
วนวน
มี
ไปเลยจังวะ
ไม่ไม่ตี
หาทางอยู่หรอวะ
ตีก็ปลาเลยจะว่าเลย
ไปเตรียมกันเด้อถามมันนั่นนะเจอนะ
ถามมันจากนั้น
เด้เด้เด้ฮะ เด้เด้
เอาวิ
โอ้ยจะไปหอดกันนะ
เสีย รถจุบ รถจุบป้า
เอ้ย
ตื่นเต้นยัง
นี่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 
ปลามันตื่นเต้น
เอาแล้วเอาแล้วบอลฮัทเลยอยู่ร่นแล้ว
เตรียมสิตีปลา
เตรียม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 มึงนะ
โอ้ตอนนี้กำลังคึกคืนแห้ง
มาเลยมาเลยมาเลย
เดี๋ยวพ่อให้มันเต็มก่อน
วิได้อีกแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อพูดพูดคนยังอยาก
รู้จะอยากลงไปนะ
ไหลมาพี่แก้ว
พี่โรดพี่โรดเมื่อไรอะไรอยู่
มึงถามกูสวัสดีเด้อกูผ่านกลางกลางเด้อ
เออเอากูอยากเห็นอยากเห็น
เห็นโดนกัน
ไหนวะ
เอาเท่านี้เท่าไหร่จะโกแล้วคนนี้ ยังยังยืนจอบซองอยู่ตรงนี้
เห็นโดนกันผ่านกลางกัน เดี๋ยวถามมันโดดขึ้นมาก่อน
เอ้า
โอ้ย
พูดพูด
เอาอย่าบอกเลย
พูดไปนะทุกคุณนะ
ตีก็ได้ตีก็ได้ตีตีอยู่อยู่อยู่ชื่อก็ได้ ถือมัน
เอาเลยยกขึ้นลูก
ไปโลด
ยกขึ้น
คือสิลายเนาะ
เออ
มาวานเด้อมาวานมาวานที่แกงลูกนี่
โอ้โห
เอา
คือเอาความเห็นได้วะ
เอาละกำลังสถานการณ์อยู่ทางนี้
ตัวไหนมันนักวะ
แง่โดด
ตัวนี้นะ
เออ
แง่กับถามพี่น้องเลย
อืม
มือนี้เป็นกูถามมือ
อืม
มือนี้ วัน
ปะ
เอาไปสู้กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้มึงเก่งเดี๋ยววะ ป้าป้าขึ้นโบก
เอา
ต้องนั่นแหละ
พอสิมารุดมือเนาะเอาโซ่โซ่โซ่ป้าต้องมีน้อยโหลดคูบ
ต้องโหลดรับ
โหลดคูบ
ขึ้นมานะ
ป้าตัวบักใหญ่มัน โอ้โห
มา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 
อุ้ยอุ้ยมันฆ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมัน บ๊ายบาย มัน คือคือโอ้ยมัน
ป้ามึงเอง
อืม โอ้พี่น้อง ตัวบักงาม เว้ย นี่ นี่ ป้าพี่น้อง โอ้โห ตัวบักใหญ่มึง
ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะตัวนี้
เอ้า
เอ้ยถือว่า ถือว่าสินะ
เอาเอาแงกก่อนมาเนาะ
ปาด
อี ฉันอยู่คอกแต่ฉัน
เจ้า เจ้าเจ้าบ่ได้นี่
เขา ป้า มึงนี่ค่ะมึงนี่ค่ะ มาแล้วมาแล้ว สาวซุกมาแล้วพี่น้อง ปฏิบัติมาแล้วมาแล้วโดนลง ตายแล้ว
เอาต้องมี
เขาสิออกขอแล้วกินก่อน ไปทุกคนเอามาปลาไหวอยู่พี่เนาะ เขาโอ้ยอย่าพักเลย มุนนะคะตอนตายหนึ่งเดียว มาสิมารู้ใช่ไหมเองเนาะ
กองไฟบักใหญ่พี่น้องสมกับกองไฟใหญ่อยู่บอกแล้ว
อืม
อ๋อติดน้ำนั่นน่ะนะ
สุดยอด
โอ้โอ้โหภาษาเพิ่นบ่
หาอย่างไอ้ดิ่งดิ่งน้องเอาไป
บ้าบ้าบ้าเพิ่นว่า ป๊อดเสานี่ก็ลงไปงุ้มที่ซื่อก็ได้
สิปิ้งบ่ เอาออกดิ พี่เสดิร์ด
เอาเนี่ย
โอ้จอเดียว
毛几这个
จอเดียว
อุ้ยดอ
โอ้โห
โอ้โห ภาษาหยัง
เนียนดิเนียนมาลงมูเลย
ไปว่าขึ้นน้องทึ่งปะ มีปลาเซฟเขาไปเห็นอยู่ทึ่งเทียงตั้งหาเขาขึ้นน้องทึ่ง
เกลือแบบเข้ม
มีดมันอี ปิ่งที่ชูหัวปิ่งยกขวดน้ำหรอค้านี่ไป
อันคนใหม่ขึ้นเจ้าเกินเจ้าเจ้าขึ้นไปเชฟเจ้าขึ้นไปครัว
โคตรร้อนเลย
ไว้ไว้ตายอย่างนี้เลยนี่ น้อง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  แบบ
อุ้ย
ปิดไว้อยู่
อุ้ย
บ่สะเขาดอกสปอนเซอร์
กินน้ำยังมาสปอนเซอร์
ที่ชุ่มมีนะ
เอาสิสู้ก่อนปลาเลย อะไรนะเว้ย
มึงกินจะฮัทมึงกินแบบนี้
เอามา
ไงวะ
มาเสียงแหบเลยปะ
ซบ ตอนนี้เรากำลังปิ้งปลานะท่านผู้ชม ทานก็หิวมากเลย ตื่นกล้อง ขอเลิกพี่น้อง กินปิ้งปลา แบบสดๆจากน้อง เกลือเกลือเข้มๆ เขาอย่างก็ปลา
โอ้ยังสดๆยังสด
จะทำอย่างกินแล้ว แจงอยู่ปะ
อืม ดูทางนั้นก็ยัวๆอยู่ เต็มเถียง
แล้วจะเห็ดปลากินเนาะพี่น้อง พี่น้องนะปลาหลายหลาย แต่สะออนไม่ตะมวนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้ แต่ก็มีน้องมีปลาหลายค่ะ สามสิกิน
นี่เหรอ
เขาสิว่าเฮียปรุลงเนาะ บุย อืม แบบ อืมคุณเนาะ อิ่มแล้ว อิ่มก่อนนะ เอาเข้าไปเอาปลาอยู่
อืม
ปลาทุกทุกคนตอนนี้คั่วปลาไก่สิแล้ว เสียบยังซอยอยู่ อืมสิปลาสดๆขึ้นจากน้องเลยพี่น้องเลย จักตัวนี่คั่วจักตัว
สาม
คั่วปลาสามตัว อู้อู้อู้ <laughs> เบิดใจแล้วเนาะ <laughs> กินไว้แม่คนช่อยจันปลาข้อแหงเลยนี่
ไผ่
<laughs>
ไผ่ก็ยังต่างใช่ไหมไผ่เลยเนี่ยวะ ทีเดียวก็มาเว้ย
ๆเอาให้ดีบ่
อืม
ดีได้เถื่อนี่เนาะ
ผู้ใด
เบิ่งครั้งแล้ว
คลิปเจ้ามื้อนี้ชั่วโมงหนึ่งพุ่นบ่นี่
แม่น
เออฝากไปเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นแหน่ <laughs> อย่าข้ามโฆษณาเด้อ
คันว่า คันว่าสิแบบ สิบ่ถ่ายเอาตัวใดก็
ไล่ได้แต่ว่าเงินก็ได้เลยแต่ว่าเงินใน
ก็ได้เบิด
YouTube
แล้ว
อืมผ่านมาดิ
หาแต่ว่า
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืม
พยายามถ่ายคลิป มันก็ยากเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นสิได้เพื่อเราสิฮอดจุดนี้ก็บ่แม่นเรื่องง่าย YouTube ข้อยก็จักสิปลิวมื้อใด <laughs> คนเบิ่งก็เริ่มน้อยลงน้อยลง
มื้อนี้ข้อยอยากข้อยปิวแล้วคลิปข้อย
เป็นหยัง
โอ้ถ่ายเอาหูบดาก
<laughs> อย่าลืมนะไปเบิ่งดีๆเด้อเอาลง YouTube ปะจิพอดีแบนเด้อพอดี โอ้ยจบเลย YouTube กูนะ
สร้างมาสามสี่ปีมัน
<laughs> อืม <laughs> มาจบย้อนผู้เดียวถ่ายคลิป
ได้แล้วคู่เลย
แม่น
นี่
ไปปิ้งโต
นี่พี่น้องเราสิตามเพิ่นไปเลยเพิ่นปิ้งปลาตอนนี้ ตอนนี้กำลังเหลือปลาสิเปียงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมันควัน
กำลังแสบ กันนั่นแหละยังว่าอยู่
น้ำตา
กำลังอูดกัน
น้ำตาอยู่น้ำตายัง อืม
อันนี้ตัวจะเอาขึ้นมาเลยเขาไฟกินเนี่ยตัวนี้
เออ
มันบ่สุกเลยก็ได้ปีกให้ไหม
อืม
เดี๋ยวเอาขึ้นลงมาแต่ลุมมันนี้
เออ อย่าบอกได้ว่าสิเปิดเพลง
เออสิเปิดเพลงแล้ว
อ้ามันจะไปติดลิขสิทธิ์เหรอ ฉันจะได้ถ่ายคลิปปะเนี่ย
โดยโดยโดย
เอาถ่ายคลิปให้ข่อยไหมโอ้จะสิดังมึงมาใส่มามามาข่อยสิอิ่วน้ำให้อ่ะอันนี้เป็นกอกโกมน้ำเนาะพี่น้องเนาะค่ะขนาดเลย ผู้หนุ่มมาอยู่รุม
เบิ่งดิอ่ะเบิ่งดิทางหน้ามาเลย
ผู้ใดใช่ป่า
เป็นไงโอ้เอาอีกเอาอีกมันบ่พอ
ซีซีแล้วซีซีแล้ว
อันซีนี่นี่บ่
แข็งกว่านี้เออโอ้ยมือหนาช่วงที่ไทยกินบนหน้าวะ
จักอิหยังเจ้าของกล้องก็ได้
ถ่ายเดียวใส่เลย
เออหมด
เอาลงคู่มือดิคุยไปเบิ่งยามัน
ถ่ายเดียวใส่นะ
ดัน ดันกันไปไปดันเพจ
ข้าแต่กินอิหยัง
ผู้ชมครับ
แล้วมากินมุงมุงแป๊กกันด้วย
บ่ต้องแบบเออเดี๋ยวๆแบบบ่ต้องตั้งใจแบบนี้แหละ
จะสุริเอาคลิปนั้นได้
อิหยังอีกเลยนะ
ผีจ้องผีอีกแล้วผีไปกันนะอุ้ย
<laughs> ไปนี่หัวบ่ปลอดภัยพ่อเถื่อ
เฮ้ย
ไปกับแตก
กกน้องกกแก้มน้องไว้ให้ใหญ่น่ะ
ที่ได้
ห้างบอกใหญ่มันอยู่แคมน้อง
นี่นะพี่น้องยังบ่พอแล้วอีกน้อยนึงเอาอีกน้อยนึงไปไป
ไปโก๊กไหนอีกวะนี่
โอ้ยไอ้ก่อนบ่ก่อนบ่ก่อนเออ
เฮาตามเซฟเพิ่นหาหมุดแดง
นี่นะพี่น้อง
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก้อยปลาอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็หาเอาห้างหมุดดอกหมุดแดงเอ้ยบ่แม่นห้างเนาะ
เออ
เอา หมุดแดงใส่เอาเนาะเพื่อความสม
หัวหัวจู่เลย
แบบบ่ต้องใส่บักนาวเนาะเพราะปกติเฮ็ดอยู่บ้านหรือว่าอยู่เรือนเฮาก็สิใส่แต่มักนาวแต่ว่าอยู่ไร่อยู่นาเดี๋ยวนี้ก็หาเอาหมุดแดงในห้างแบบจั่งซี้เนาะทุกคนเนาะ
ต่อไปเชฟเราก็ได้หาหมุดส้มเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเอาไปใส่ต้มปลา เพื่อให้ต้มปลาเรานั้นส้มเนาะ เราใช้ส้มจากธรรมชาติบ่ได้ใส่มะขามทุกคน ใส่หมุดส้ม หมุดแดงส้มนะ เชฟก็แบบแล่นเออเอาเอาอะไรวะเนี่ยเออปรุงเนาะทุกคนเนาะบัดนี้เราทำการก้อยปลาแล้วก็ใส่บักพริกป่นใส่แป้งนัวเนาะทุกคน อันนี้ก็คือหอมที่เตรียมไว้ ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ปลาแดก โอเค ใส่ไปเลย
ไปทุกคนวันนี้เราจะไปหาวันกินเนาะเฮ็ดของกินแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปกินอยู่โฮมอันนี้ปิ้งปลาเนาะทุกคนเนาะเฮากินตอนแรกนะแม่นห้องท้องซื่อๆเพราะว่าอยากกินข้าวมันก็แซ่บดี
พักยังนั่นน่ะอาจารย์
ฮะ
พักยังไง
แม่นบ่
บอกบ่ถูก
เอา
ว้ากูบ่เคยกินคือกันเลย
เออตัวเขากินไปเลย
เฮาเฮาแนมหลังนี่กินบ่เบื่อ
ไม่ยัง
ครับ
เฮาบ่แนมหลังน่ะกินบ่เบื่อ
พักอันนี้แล้วตัวว่านับตากินน่ะ
เออรับตากินพักรับตากิน
พึกไปโลดอืม
กันมื่นตาละเบื่อ
โอ้เออ โอ้พี่ที่เขาอยู่ก็มี
ห้ามเยียงก่อน
กินของน้ำกันเลยพี่น้อง
เอาเบียร์บ่
บ่เลยเอาน้ำก่อนมาก่อน
นี่จะไปเอา
ช่วงไหนเป็นสีมากกว่าก่อน
เย็ด
กันทีกินจ้า
นี่ บ่สนน้ำไปบุญ
อร่อยมากเลยอ่ะ
กินอย่างเดียว
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ เออ
เจ็ดนาทีอ่ะ ขอชั่วโมงนึง
ซองนะ ผิดจัง
สูงแกง
ยืนได้เลย อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ดิบเลยพี่น้อง กินดิบเด้อ
มันยังมาอัดจากเดือน
รีวิวชีวิตเรื่องนึง กูบอกว่า
เบียกเบิ่งเดือนหนึ่งต่อ
ตอนนั้นโพสต์จีบเครื่องปีบ่วะ นั่งโพสต์ฝา
เบิดทุก
อ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เจ้าทุกขายนะเนี่ย
ยอม
เดือนนึงเลยนะป้อง
เห็นตีซ้ำเนี่ย
บางอย่างออกเห็น
เห็นตีซ้ำเนี่ย
เห็น
ไอ้พี่น้องเนยมันต้องคู่ครับนี่อยู่แล้ว มือของไอมีแบบแต่กำเหล่าขาวกับพ่อแล้ว
บูไม่หรอ
แมน
อืม
ทำไมเต่ง ใจได้เลย
กินน้ำก่อนนะก็เอาเอาใส่น้ำก่อนแล้วก็เราเราข้าวลูก
ผ่านมันผ่าน โอ้ทำเติมน้ำมันไหม
ลงเร็วเลย
เติมน้ำมันใหม่
ดูผ้าเอาผ้าเดี๋ยวมันซอด
เอาน้ำเขาว่าเจ้าก็ได้ เอาบ่
บุ้ย
เอาไหม
เบิดน้องเลย
ไฮไลท์หนึ่ง
ไฮไลท์
คนกับเบิดคือกัน
เมื่อเลยเขาสู้กันพี่พีแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็เงาเนาะนะพี่น้อง
ของมักไว้นั่นเนาะ
รีบหาป่ะ
กูซี
เอาไปส่งแล้ว
เขาจะขู่นะเนาะเห็นนะ
เอา
ไม่จะเอาเล็บมือเดียว
โอ้แบบยังก็ได้
เวียนอยู่เล็บมือยาวๆแล้วไม่ได้จับ หาเดวี่ไปลงมา
ที่เล็บฮะออกเสือกูเมื่อ
กระแสไว้เด้อ
น่ะ
ตัวกลมๆอยู่
กรอบนัว
นัวนัวนัว
กำลังจมมาสิไปตามมาหุ้งเขาถือมัน
อันนี้อันนี้จะไปมามึงมาแล้ววันนี้
เอ้ยมันก็เดี๋ยวมารักต่อเลย
บอกกันแต่ว่าอยากตามเองแบบใส่หมู
ตัวนี้
สมแซ่บ
สาหลอกไว้
เพื่อตัวนี้อ้อมไว้เนาะยันเขารักต่อใหม่
เป็นตะยูเลยเนาะกันก็ระลัง
ตกตายเดี๋ยวข้ามันสิยั่ง
ทำฉันแล้วได้อะไรขึ้นมา
มันเป็นแบบนั้นลวกมีกับลวกมีละละ
ออริจินอลตำหุงเพียวๆ
ครับผมกินตำหูใส่ปลาแดกนะใส่แต่น้ำปลากินเลยกิน
เครื่องมันดี
เจ้าครัวอีหยัง อืมนี่ นี่
โอ้ย ทุกคนเอ้ย ถ่ายคลิปมาแต่ต้นเนาะ ก็ดีแต่เสียงมันบ่เป็นหยัง โทรศัพท์ก็โอ้ย พอสิเอาเข้าป่าแหละ อันถ่ายคลิปมาเนาะพี่น้อง บัดฮอดตอนสิปิดคลิปเสียงหาย จักแม่นหยังโทรศัพท์ก็ดาย ตอนนี้ก็สิปิดคลิปสิพากันเมือพี่น้องเอ้ย บัดเสียงมันผัดบ่ได้ยินเนาะ อันนี้ก็โอ้ย นั่งรอเสียว ก็ได้มาพากย์เสียงเอาซะ สาวสุก็สิจบคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ หลังจากที่กินปลาแล้ว ก็สิเมือเรือนเมือซานเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางเมือเราก็ไกลเติบเด้ เพื่อสิมาฮอดก็ไกลเติบ สาวสุก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าไปพ้อกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ที่มาติดตามรับชมคลิปจนจบเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย โอ้ย โทรศัพท์เน่า นี่คนเหงา